ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ลอยกระทงด้วยกันครั้งแรก นาทีเนท My Mate Nate พาทายาทหมื่นล้านเอวา ลอยกระทงครั้งแรกหลังเป็นแฟน ต้องบอกว่าเป็นวินาทีอบอุ่นหัวใจ เมื่อเนท My Mate Nate พาทายาทหมื่นล้าน เอวา ลอยกระทงครั้งแรก หลังเป็นแฟนกัน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนท My Mate Nate ประกาศขอเอวาตลกหกฉาก ทายาทเศรษฐีหมื่นล้าน เป็นแฟนกลางเวทีมวย ศึกไอดอลไฟท์ที หลังชกชนะแท็กภรัณยู ก่อนเอวาจะตอบตกลงเป็นแฟน ท่ามกลางเสียงกรี๊ดสนั่น ต้องบอกว่าเป็นวินาทีอบอุ่นหัวใจ เมื่อเนท My Mate Nate พาทายาทหมื่นล้าน เอวา ลอยกระทงครั้งแรก หลังเป็นแฟนกัน โดยเนท My Mate Nate ก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่าน IG ส่วนตัวว่า ลอยกระทงด้วยกันครั้งแรก และจะมีอีกทุกๆปีแน่นอนอะเคิร์ฟในขณะที่เอวาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ดูหนูแต่งตัวสิ อุตส่าห์แกลงแค่สตอรี่ก็พอ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จตามที่ขอเลยนะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ